สวัสดีค่ะ สารพันสาระน่ารู้ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงผลไม้กันค่ะ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของผลไม้ชนิดนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือมังคุดค่ะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามังคุดมีข้อควรระวังในการทานอะไรบ้าง มีบางคนเคยได้ยินมาว่าให้รับประทานมังคุดนึ่งเพื่อเป็นยารักษาโรคต่างๆ โดยเป็นการนำเอาสารอาหารจากเปลือกมังคุดให้แทรกซึมเข้าไปในเนื้อมังคุดมากขึ้น แต่อันที่จริงแล้ว ถ้าเรารับประทานสารสกัดจากเปลือกมังคุดในปริมาณที่สูง ก็อาจจะมีผลกระทบต่อร่างกาย ต่อการทำงานของตับและไตได้ และนอกจากนี้ อาหารเสริมที่มีส่วนประกอบของสารสกัดจากเปลือกมังคุด ยังอาจจะส่งผลต่อการทำงานของตับและไตได้เช่นเดียวกัน ดังนั้น ผู้ที่มีโรคประจำตัวโดยเฉพาะโรคตับ โรคไต รวมถึงโรคเบาหวาน และโรคอื่นๆ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะรับประทานอาหารเสริมที่มีสารสกัดจากเปลือกมังคุดนะคะ ส่วนมังคุดสดก็ไม่ควรรับประทานในปริมาณที่มากจนเกินไป ควรสลับรับประทานกับผลไม้และสารอาหารชนิดอื่นๆ เพื่อให้ได้สารอาหารที่หลากหลาย และเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากหนังสือมหัศจรรย์อาหารชะลอวัย สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝากท่านผู้ชมกดติดตามช่องของเราด้วยค่ะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
유난히 도 캄 캄 한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah. 네가 좋아하던.